ย้อนไปเมื่อ 60 ปีก่อนนะครับ Wal-Mart ไม่มีอะไรมากไปกว่าเป็นแค่ร้านค้าเพียงร้านเดียวนอกเมืองเบนตันวิลล์รัฐอาร์คันซอนะครับ ในวันหนึ่งผู้ก่อตั้งอย่างแซมวอลตันเองเนี่ยได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของบริษัทของเขาไปตลอดกาลนะครับ มันเป็นการพลิกแพลงบริษัทที่ง่ายมากๆอย่างเหลือเชื่อนะครับ การที่มีการรวบรวมข้อมูลตัวเลขของยอดขายในสัปดาห์ก่อนหน้าว่าอะไรขายได้อะไรขายไม่ได้นะครับทำการเปรียบเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้า และสร้างรูปแบบการประชุมในเช้าวันเสาร์นะครับ จุดเล็กๆง่ายๆอย่างนี้นะครับที่ทำให้ Wal-Mart เองเนี่ยเติบโตกลายเป็นผู้ค้าปลีกรายใหญ่ที่สุดในโลก และการประชุมในเช้าวันเสาร์เนี่ยก็ยังมีมาจวบจนถึงทุกวันนี้นะครับ การประชุมดังกล่าวเนี่ยทำให้ Wal-Mart นำหน้าในเรื่องของการแข่งขันกับคู่แข่งรายอื่นๆไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ พวกเขาได้พัฒนาปรับปรุงรวมถึงเรียนรู้อย่างรวดเร็วนะครับในกระบวนการที่เกิดขึ้นง่ายๆดังกล่าวนี้นะครับและพลิกบริษัทของพวกเขาไปตลอดกาลเรื่องราวของการประชุมในเช้าวันเสาร์ที่พลิกบริษัท Wal-Mart เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับวันนี้จะมาคุยเรื่องราวจากหนังสือ The Greatest Business Decision of All Time นะครับจาก Fortune นะครับซึ่งมีหลาย case study ที่น่าสนใจนะครับวันนี้จะมาคุยกันถึงเคสของ Wal-Mart นะครับต้องย้อนกลับไปในยุคแรกเริ่มในยุคทศวรรษที่ 1960 ที่ Wal-Mart เองเนี่ยเพิ่งเริ่มเปิดตัวนะครับมีร้านค้าเพียงร้านเดียวนะครับที่เมืองเบนตันวิลล์ในรัฐอาร์คันซอแซมวอลตันเองเนี่ยได้พยายามทำบางอย่างนะครับเพื่อให้ธุรกิจสามารถเติบโตได้นะครับซึ่งมันก็เป็นเคสที่น่าสนใจนะครับการทำสิ่งที่เรียกว่าการประชุมในเช้าวันเสาร์นะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่แตกต่างจากร้านค้าปลีกร้านอื่นๆในอเมริกานะครับวอลตันเองเนี่ยได้คิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเป็นการประชุมเกี่ยวกับการขายสินค้า ซึ่งจะนำเอาตัวเลขการขายสินค้าต่างๆในสัปดาห์ก่อนหน้าที่เกิดขึ้นนะครับว่าอะไรขายได้อะไรขายไม่ได้นะครับทำการเปรียบเทียบยอดขายกับสัปดาห์ก่อนหน้าว่ามันเป็นอย่างไรนะครับซึ่งแนวคิดคอนเซปต์ง่ายๆนี้นะครับแต่ว่ามันมีพลังที่ส่งผลอย่างรุนแรงมากๆนะครับต่อกิจการของ Wal-Mart นะครับย้อนกลับไปปี 1962 นะครับแซมวอลตันผู้ก่อตั้ง Wal-Mart เองเนี่ยก็แทบจะทำงาน 7 วัน 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าหากต้องการให้พนักงานต้องมาทำงานในวันหยุดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่นะครับแต่แซมเชื่อว่าการทำธุรกิจค้าปลีกมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับที่ไม่ต้องทำงานในวันหยุดสุดสัปดาห์เพราะว่าคือช่วงเวลาที่ธุรกิจส่วนใหญ่กำลังดำเนินการอยู่นะครับนั่นคือเหตุผลที่แซมเองเนี่ยใช้เวลาในเช้าวันเสาร์ในสำนักงานของร้านค้า เพื่อสร้างการ meeting ครั้งสำคัญกับพนักงานของบริษัทของเขานะครับโดยมีการวางกฎที่เข้มข้นนะครับพนักงานเนี่ยต้องมาถึงก่อนเวลาแล้วก็จะมีการจัดประชุมป้ายจะถูกแขวนไว้นะครับแล้วก็มีการจัดหัวข้อต่างๆที่จะถกเถียงกันนะครับถามความคิดเห็นของพนักงานว่าจะตัดสินใจอย่างไรจะขายสินค้าอะไรนะครับรวมถึงมีการแสดงสินค้านั้นๆให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อความเด่นชัด สิ่งเล็กๆสิ่งนี้นะครับเรียกได้ว่ามันทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับอย่างแรกเนี่ยมันทำให้พนักงานของเขาเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมากนะครับในการทำงานให้กับแซมมันแสดงให้เห็นว่าแซมเองเนี่ยไว้ใจพวกเขานะครับแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจนอกจากนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเขาเต็มใจที่จะอยู่ในสนามรบการค้าปลีกกับพวกเขาด้วยเช่นกันนะครับมันเป็นสิ่งที่บริษัทค้าปลีกแห่งอื่นๆไม่ได้มีการดำเนินการอย่างนี้นะครับซึ่งทำให้ Wal-Mart เองเนี่ยเกิดความแตกต่างมันเป็นความแตกต่างเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านั้นนะครับแต่ว่าการที่จะทำให้พนักงานที่มีค่าแรงขั้นต่ำมีความสุขแน่นอนว่ามันก็จะทำให้ลูกค้าของ Wal-Mart มีความสุขด้วยเช่นกันรวมถึงนักลงทุนเองด้วยนะครับ แต่มันค่อนข้างแตกต่างนะครับเมื่อ Wal-Mart เริ่มขยายกิจการนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะมีการประชุมเล็กๆทุกสัปดาห์ในร้านค้า 2-3 แห่งเพียงเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อธุรกิจเติบโตและจำนวนพนักงานเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแต่รูปแบบการประชุมในเช้าวันเสาร์เนี่ยก็ยังคงเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมานะครับทุกวันเสาร์แซมเองเนี่ยจะกำหนดให้เหล่าพนักงานเข้ามาแบ่งปันยอดขายประจำสัปดาห์แล้วก็วางแผนสำหรับสัปดาห์ถัดไปนะครับการประชุมเนี่ยจะทำให้พนักงานมีบทเรียนรายสัปดาห์ในการขายสินค้านะครับเป็นเครื่องจักรที่สำคัญมากๆนะครับในการผลักดันธุรกิจของ Wal-Mart ถือว่ามันเป็นหัวใจความสำเร็จครั้งสำคัญในการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ Wal-Mart เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งผลลัพธ์ที่มันยิ่งใหญ่มากๆอย่างหนึ่งของการประชุมในเช้าวันเสาร์ก็คือมันเป็นการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจให้กับทุกคนในบริษัทได้รับรู้นะครับมันช่วยให้พนักงานเนี่ยกลายมาเป็นหนึ่งในส่วนร่วมของเจ้าของธุรกิจด้วยกันซึ่งแซมเองเนี่ยแบ่งปันข้อมูลทั้งหมดกับทุกคนในร้านค้าในทุกชุมชนนะครับสิ่งที่มันเห็นผลชัดเจนมากๆนะครับกับกลยุทธ์นี้ของแซมเองการประชุมในเช้าวันเสาร์เนี่ยทำให้ Wal-Mart เนี่ยสามารถแข่งขันกับ Kmart นะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งกว่ามากนะครับในช่วงกลางทศวรรษที่ 1970 Wal-Mart เองเนี่ยมีขนาดเพียงเศษเสี้ยวของ Kmart เท่านั้นนะครับวิธีหนึ่งที่แซมเองเนี่ยคิดว่าเขาสามารถที่จะแข่งขันได้นั่นก็คือความเร็วนั่นเองที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้การประชุมในเช้าวันเสาร์เนี่ยประสบความสำเร็จเมื่อกิจการของ Wal-Mart เนี่ยเริ่มขยายกิจการไปในหลายๆเมืองนะครับการที่เรียกพนักงานจากทุกสาขาเนี่ยเข้ามาประชุมรวมกันในรายสัปดาห์มันทำให้ทางแซมเองเนี่ยมีข้อมูลทั้งหมดจากคนที่ออกไป เผชิญกับสาขาข้างนอกนะครับรวมถึงก็ยังได้ข้อมูลนะครับว่าคู่แข่งกำลังทำอะไรอยู่นะครับจะมีการรับรายงานจากผู้คนในภูมิภาคต่างๆที่เดินทางเข้ามาประชุมในเช้าวันเสาร์เมื่อข้อมูลทุกอย่างอยู่ในมือนะครับแซมเองเนี่ยก็สามารถผลักดันธุรกิจได้อย่างรวดเร็วมีการเคลื่อนไหวในการจัดการสิ่งต่างๆอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าพวกเขารู้ข้อมูลแทบจะหมดนะครับต้องดำเนินการแก้ไขอะไรก่อนเที่ยงวันเสาร์เนี่ยผู้จัดการประจำภูมิภาคต่างๆเนี่ยจะต้องโทรหาผู้จัดการเขตทั้งหมดเพื่อแจ้งว่าทางบริษัทจะทำอะไรแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับในตอนเที่ยงของวันเสาร์เนี่ยทุกอย่างก็จะแก้ไขเรียบร้อยหมดแล้วซึ่งโดยส่วนใหญ่ฝั่งคู่แข่งเองเนี่ยจะได้รับยอดขายในวันจันทร์ของสัปดาห์ก่อนหน้านะครับแต่ว่ามันก็ช้าไป10วันแล้วนะครับเพราะว่าทาง Walmart เนี่ยได้แก้ไขปัญหาทุกสิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่ามีอาหารสุนัขที่มีอัตรากำไรสูงจำนวนมากเนี่ยมันขายดีมากๆนะครับผู้บริหารในเบนตันวิลเองเนี่ยจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าร้านค้าเนี่ยมีสต็อกสินค้าเพียงพอและจะไม่หมดไปนะครับซึ่งทำให้ Walmart เองเนี่ยได้เปรียบกว่าคู่แข่งเป็นอย่างมากคือถ้าเทียบกับยุคนี้มันก็คงเป็นเรื่องของ Big Data อะไรทำนองนี้นะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยมันยังคงไม่มีอะไรรูปแบบนี้อยู่แต่ว่าถ้าในธุรกิจยุคปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างมันเห็นแบบเรียลไทม์ได้อยู่แล้วนะครับผู้บริหารเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจต่างๆได้อย่างรวดเร็วกว่าเดิมมากๆแต่ว่าก็ต้องย้อนไปนะครับเพราะว่า Walmart เองเนี่ยเติบโตขึ้นมาในยุค 1960 1970 ที่ขยายกิจการมาในยุคที่เทคโนโลยีสารสนเทศเองเนี่ยก็ยังไม่ได้พร้อมมากนักนะครับซึ่งความสามารถในการปรับตัวได้อย่างรวดเร็วดังกล่าวนะครับก็ทำให้ Walmart เองเนี่ยสามารถที่จะเจรจากับเหล่าซัพพลายเออร์ให้ได้ราคาดีที่สุดนะครับ Walmart เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเครือข่ายค้าปลีกแรกๆนะครับที่มีการซื้อสินค้าโดยตรงจากผู้ผลิตนะครับแทนที่จะเป็นจากเหล่าผู้ค้าส่งนั่นทำให้ศักยภาพในการแข่งขันของพวกเขาเนี่ยเพิ่มสูงยิ่งขึ้น มันไม่ใช่เพียงแค่การเข้ามาประชุมเรื่องยอดขายทบทวนยอดขายสินค้าขายดีรวมถึงการเปรียบเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้าเพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่าในการประชุมเช้าวันเสาร์นี้เองนะครับพนักงานเนี่ยต่างช่วยกันระดมความคิดที่ดีที่สุดนะครับรวมถึงแนวคิดในการพัฒนาร้านค้าจากเหล่าพนักงานเองผู้บริหารเองเนี่ยก็มักจะนำเสนอวิดีโอแนวทางในการดำเนินธุรกิจที่ดีที่สุดนะครับรวมถึงย้ำถึงกฎวิสัยทัศน์ของบริษัทซึ่งทำให้ทั้งเหล่าผู้บริหารรวมถึงพนักงานมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากยิ่งขึ้นนะครับคู่แข่งหลายๆรายของ Walmart เองเนี่ยมักจะเจอปัญหานะครับจากเหล่าสหภาพแรงงานนะครับที่มาคอยกดดันแต่ว่าที่ Walmart เองเนี่ยเจอกับปัญหาเหล่านี้น้อยมากๆ มาถึงวันนี้นะครับการประชุมในทุกเช้าวันเสาร์เนี่ยก็ยังคงเป็นประเพณีที่สืบทอดมาจบจนถึงปัจจุบันนะครับแต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยนะครับเริ่มนำดารารับเชิญตัวอย่างเช่นอดัมแซนเลอร์หรือว่าโอปราห์วินฟรีนะครับที่มาพูดคุยกับเหล่าพนักงานเพิ่มมากขึ้นในทุกวันนี้แม้ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะได้รับแบบเรียลไทม์มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีการปรับกลยุทธ์ต่างๆรวมถึงปัญหาที่ละเอียดมากขึ้นนะครับและได้รับการจัดการในการประชุมอื่นๆมากมายในระหว่างสัปดาห์ของ Wal-Mart เองแต่ว่าด้วยธรรมเนียมประเพณีนี้นะครับก็ยังช่วยให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะรู้ลึกซึ้งถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับเหตุการณ์จริงในเครือข่ายร้านค้าของพวกเขานะครับและทำให้ทุกคนพนักงานทุกคนภายในอาณาจักร Wal-Mart รู้สึกมีส่วนร่วมมีวิสัยทัศน์และมีเป้าหมายเดียวกันเพื่อผลักดันบริษัทให้ก้าวไปข้างหน้าได้สำเร็จนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของกลยุทธ์การประชุมในเช้าวันเสาร์ของ Wal-Mart ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ